วันนี้เป็นเรื่องของนักชกเม็กซิกันครับ ถ้าเรามองไปที่คำนิยามของการเป็นมวยเม็กซิกันเนี่ยนะครับ มันก็คือต้องแบบกล้าหาญเด็ดเดี่ยวพร้อมเข้าชนต่อสู้ใช้พลังงานดุดันมาก หรือแม้กระทั่งนักชกเม็กซิกันที่มาเติบโตในอเมริกา ก็มักจะมีสไตล์การชกประมาณนั้นครับ ยกเว้นเพียงแค่คนเดียวครับ นั่นคือออสการ์ เดลาโฮยาที่ถูกมองว่าแม้จะมีเชื้อสายเม็กซิกันครับ แต่เป็นเม็กซิกันที่คนท้องถิ่นไม่ค่อยรักเท่าไหร่ เรื่องนี้มันมีที่มาครับ และมันก็เกี่ยวโยงถึงเรื่องของชนชั้น และก็เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของแนวคิดการใช้ชีวิต ลองมาติดตามกันหน่อยครับว่าโกลเด้นบอยคนนี้ทำไมถึงไม่เป็นที่รักของแฟนมวยเม็กซิกันนะครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับ ฝากติดตามช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับ หลากหลายคอนเทนต์พยายามเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามีชาวเม็กซิกันเนี่ยอพยพเข้าไปหากินในอเมริกาอยู่เรื่อยๆ สองประเทศนี้อยู่ติดกันนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้ดีอยู่แล้วครับ แล้วก็เพื่ออนาคตที่ดีกว่า หรือโอกาสที่มันมากกว่านะครับ ตัวเลขผมบอกไว้ว่าในแต่ละปีเนี่ยไม่มีต่ำกว่า หนึ่งแสน คนครับ ตามแนวชายแดนที่ทอดยาว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ไมล์ครับ ผ่านแคลิฟอร์เนีย แอริโซนา นิวเม็กซิโก และเท็กซัส ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ใช่ครับ แต่มันก็เป็นโอกาสเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะได้เห็นมากมายครับว่าคนเม็กซิกันที่อพยพเข้ามาอยู่อเมริกาแล้วประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งนักมวยเองก็ตามแต่ครับ เต็มไปด้วยนักชกสายเลือดเม็กซิกันมากมายครับอย่างล่าสุดก็คือแอนดี้ลุยส์จูเนียร์ครับที่คว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทคว่ำแอนโทนีโจชัวได้ลุยส์ก็เป็นลูกหลานชาวเม็กซิกันที่อพยพมาและเกิดในแคลิฟอร์เนียครับ และถ้าเรามองมาที่ออสการ์ เดลาโฮยาก็เป็นแบบนั้นครับ เขาคือลูกหลานของชาวอพยพจากเม็กซิกันครับ คุณพ่อคุณแม่ของเขาครับโจเอลและเซซิเลียเนี่ยเป็นคนเม็กซิกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และในย่านที่เขาเกิดและเติบโตขึ้นมาครับก็เป็นย่านที่มีคนเม็กซิกันอยู่เยอะมากครับโจเอลครับคุณพ่อของเขาเป็นอดีตนักมวยครับก็พยายามสอนลูกให้เติบโตขึ้นมาในเส้นทางการเป็นนักสู้ครับเพราะสมัยเด็กๆเนี่ยเดลาโฮยาเหมือนเป็นเด็กตัวเล็กครับลูกคนเล็กที่โดนกลั่นแกล้งแล้วก็วิ่งกลับมาร้องไห้ที่บ้านอยู่เสมอ คุณพ่อจึงพยายามสอนมวยให้ครับแต่ก็รู้ครับว่าด้วยลักษณะนิสัยประมาณนี้แค่มีวิชาติดตัวไว้ก็พอครับไม่ได้คาดหวังว่าโอ้โหเดลาโฮยาจะต้องก้าวไปเป็นยอดมวยในอนาคตหรือประสบความสำเร็จบนเวทีหรือประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นครับอย่างไรก็ตามครับมนุษย์เราสามารถเปลี่ยนกันได้โจเอลคุณพ่อของเขาแล้วก็โจเอลจูเนียร์ครับพี่ชายของเขาเคี่ยวเข็นอย่างหนักครับพาเขาลงยิมอย่างต่อเนื่องแม้ว่าช่วงแรกมันจะเต็มไปด้วยคราบน้ำตาแล้วก็เสียงร้องไห้นะฮะโจเอลจูเนียร์นะครับพี่ชายของเขาเนี่ยบอกว่าออสการ์เกลียดการต่อสู้แบบใช้ร่างกายปะทะครับเขาไม่เคย ต่อยตีกับเด็กคนอื่นเลยครับแล้วก็มักจะถูกรังแกอยู่เสมอเวลาส่วนใหญ่ก็หมดไปกับวิถีอเมริกันครับเล่นสเก็ตบอร์ดเล่นเบสบอลอะไรประมาณนั้นแต่พอถูกเคี่ยวเข็นครับมันก็ทำให้ตัวเขานั้นเติบโตขึ้นแล้วก็เริ่มมีวิชาและเพิ่งรู้แล้วก็เริ่มเป็นนักมวยที่ดีขึ้นครับซึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือเขาอยากเก่งขึ้นเพื่อครอบครัวของเขาครับเดลาโฮย่าบอกว่าทุกครั้งที่เขาต่อยและชนะครอบครัวจะมีความสุขมากและสำคัญคือได้เม็ดเงินด้วยครับจากคนรอบข้างบางคนอ่ะยายคนนั้นให้มาหนึ่งเหรียญอีกคนให้ห้าสิบเซนอีกคนให้ยี่สิบห้าเซนอะไรประมาณนั้นจุดเริ่มต้นเล็กๆตรงนั้นแหละครับเขาก็เริ่มชอบการชกมวยมากขึ้นแล้วก็เริ่มติดตามการแข่งขันชกมวยครับและก็เริ่มมีแบบอย่างครับขวัญใจของเขาคือชูการ์เรย์ เลโอนาร์ดครับเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ซึ่งออสการ์ เดลาโฮย่ามองเป็นต้นแบบเลยครับจนพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นมือหนึ่งของฝั่งแคลิฟอร์เนียคว้าแชมป์จูเนียร์โอลิมปิกมาแล้วในปี หนึ่งเก้าแปดแปด พ่วงกับรางวัลนวมทองคำของนักมวยสากลสมัครเล่นปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับเขาคัดตัวไปชกในฐานะทีมชาติสหรัฐอเมริการุ่นไลท์เวทที่โอลิมปิกเกมส์บาร์เซโลนาแต่ด้วยความเป็นเด็กใหม่นะครับก็ไม่ได้ถูกคาดหวังอะไรมากมายแต่ปรากฏว่าเขากลายเป็นหนึ่งเดียวครับของนักชกอเมริกันที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมได้สำเร็จในปีนั้นนะครับ หนึ่งเก้าเก้าสอง นัดชิงชนะเลิศเนี่ยเขาต่อยเอาชนะมาโกรูดอฟครับจากเยอรมนีได้เดลาโฮย่าวิ่งกลับเข้ามุมแล้วขอธงทั้งสองชาติครับทั้งอเมริกาและเม็กซิโกเพื่อขึ้นมาโบกสะบัดบอกให้โลกทั้งโลกรู้ว่าเขาคือความภูมิใจของทั้งสองประเทศเพราะในตัวเขามีทั้งสองเชื้อชาติอยู่นั้นหลังจากกลับมาครับก็ตัดสินใจ turn pro เข้าไปอยู่ภายใต้ต้นสังกัดของบ๊อบอารัมครับโปรโมเตอร์ชื่อดังเลยและนั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยครับเพราะแผนงานของบ๊อบอารัมรวมถึงทีมงานเนี่ยมองว่าภาพลักษณ์ของออสการ์ เดลาโฮย่าเนี่ยมันสามารถปั้นได้ครับซึ่งน่าจะครองใจแฟนมวยทั้งสองประเทศก็คืออเมริกาและเม็กซิโกนี่คือวิถีของอเมริกันเกมเลยครับคือเก่งด้วยและต้องขายให้ได้ด้วยเดลาโฮย่าก็เริ่มเก็บเลเวลของตัวเองครับในการชกอาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นการน็อกครับหรือต่อให้เป็นการชนะคะแนนเนี่ยหน้าตาอันหล่อเหลาอันคมคายของเขาเนี่ยมันก็ยังดูสดใสเหมือนเดิมเหมือนกับคนที่ไม่ได้ผ่านการชกมานับสิบยกภาพลักษณ์ตรงนั้นนะครับมันเริ่มมีฉายาขึ้นมาก็คือ Pretty Boy ไอ้รูปหล่อไอ้หน้าหล่ออะไรประมาณนั้นซึ่งตรงนี้นะครับเลสไตรเบิร์กครับอดีตเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของเดลาโฮย่าแจกแจงเลยครับบอกว่าธรรมชาติของนักมวยที่ดีนั้นต้องดีตั้งแต่แนวคิดรวมถึงการวางตัวให้เป็นขวัญใจมหาชนให้ได้เหมือนเมื่ออดีตก็คือมูฮัมหมัดอาลีที่เคยทำไว้นั่นแหละครับซึ่งออสการ์มีคุณสมบัติและศักยภาพตามนั้นเลยครับหน้าตาดูดีพูดจาคล่องแคล่วได้สองภาษาชื่อเสียงโด่งดังไร้มลทินครับที่สำคัญคือเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมากครับและหลังจากนี้เขาจะตีตลาดในประเทศนี้ได้อย่างแน่นอนวางกันมาแบบนี้เลยครับซึ่งเป็นไปอย่างที่ทุกคนรู้แหละครับเดลาโฮย่าเติบโตขึ้นมาด้วยภาพลักษณ์ของความเป็น Pretty Boy สื่อมวลชนก็ชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับเขาคว้ารางวัลนักชกยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองด้วยจนมาถึงจุดพีคสุดนั่นแหละครับบ๊อบอารัมก็เริ่มท้าชนกับอีกหนึ่งโปรโมเตอร์ชื่อดังก็คือดอนคิงจัดไฟมวยเม็กซิกันที่มันยิ่งใหญ่ครับนั่นคือการเจอกันของออสการ์ เดลาโฮย่าพบกับ Julio César Chávez ไฟนั้นถูกกำหนดชกไว้ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับที่เนวาดาสหรัฐอเมริกา ดูเผินเหมือนก็เป็นการซูเปอร์สตาร์เจอกันนะครับขาขึ้นทั้งคู่มาวัดกันหน่อยว่าใครเจ๋งกว่ากัน แต่สำหรับชาวเม็กซิกันนั้นมุมมองคนละเรื่องครับ ระหว่างการโปรโมทของไฟต์นี้ครับทั้งฟินิกซ์ซานดิเอโกลอสแอนเจลิสซึ่งส่วนใหญ่เป็นถิ่นฐานของบรรดาคนเชื้อสายเม็กซิกัน โหมโรงครับว่านี่คือไฟต์ยิ่งใหญ่ การต่อสู้เพื่อชิงความเป็นหนึ่งของวงการมวยเม็กซิกัน แต่ปรากฏว่าเสียงสนับสนุนส่วนใหญ่ไปอยู่ฝั่งของ Julio César Chávez ครับซึ่งพริตตี้บอยก็รู้สึกแปลกใจครับว่าทำไมล่ะทำไมเขาไม่ได้รับกำลังใจจากบรรดาคนเม็กซิกันเลยเดลาโฮย่าสัมภาษณ์เลยครับว่าเออแปลกดีเหมือนกันทั้งที่ผมเป็นโกลเด้นบอยเป็นพริตตี้บอยเนี่ยนะครับแต่ทุกคนกลับอยู่ข้างเขาก็คือฝั่งของชาเวสผมไม่เข้าใจว่าผมทำอะไรผิดวันที่ผมได้เหรียญทองที่บาร์เซโลนาผมก็ชูธงของทั้งสองประเทศด้วยมือของผมเองแต่พอผมเซ็นสัญญาและต้องชกกับชาเวสทุกอย่างก็ย่ำแย่ไปหมดผมถูกขู่ฆ่าด้วยนะเขาบอกแบบนี้เลยครับและมันยิ่งทำให้ความครุกรุ่นของไฟต์นี้เนี่ยเติบโตขึ้นครับเดลาโฮย่าถึงให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาจะคว่ำชาเวสให้ได้จะน็อกให้ได้ครับและเขาไม่ได้แค่ต้องการเป็นแค่ยอดนักมวยครับแต่เขาต้องการเป็นตำนานนักสู้ของประเทศแห่งนี้มันยิ่งตอกย้ำเข้าอีกครับว่าไอแนวคิดประมาณนี้ครับมันคือ American Dream ครับก็คือเกิดมาแล้วต้องใส่ให้สุดออกไปให้สุดคว้าทุกโอกาสเพื่อความยิ่งใหญ่ไม่สนว่าจะต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างจริงๆก็เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายครับแล้วควรจะต้องเป็นแบบนั้นด้วยถูกไหมครับเพราะต่อให้เป็นชาวเม็กซิกันที่อพยพมาในอเมริกาก็ต้องมีแนวคิดแบบนี้อยู่แล้วครับเพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จและหลุดพ้นความยากไร้ความยากจนต่างๆซึ่งมุมมองตรงนี้นะครับสำหรับชาวที่มีเชื้อสายเม็กซิกันอเมริกันที่อยู่ในดินแดนอเมริกานะครับไม่มีใครไม่เห็นด้วยครับทุกคนพร้อมสนับสนุนเดลาโฮยาแต่ถ้าไปถามในมุมมองของชาวเม็กซิกันจริงๆในประเทศเม็กซิโกนะครับพวกเขามองว่ามันมันคนละเรื่องครับมันคนละแนวความคิดมันคนละวัฒนธรรมครับจากการวิจัยของซามูเอล เรกันยาโดนะครับคนนี้เป็นศาสตราจารย์วิชาประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียครับบอกว่าการชกครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายออกมาเป็นสองพวกครับนั่นคือเสียงของกลุ่มเม็กซิกันอเมริกันครับที่อยู่ในสหรัฐอเมริกากับกลุ่มที่เป็นชาวเม็กซิโกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นเขาเล่าต่อบอกว่าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ครับคนเม็กซิกันไม่เคยนับพวกอพยพเข้ามาอยู่ในอเมริกาและถือสองสัญชาติเนี่ยเป็นพวกเดียวกับพวกเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น fight ระหว่างชาเวสกับเดลาโฮยาเนี่ยมันยิ่งทำให้ชุมชนชาวเม็กซิกันเนี่ยลุกฮือขึ้นมาครับและเกิดความตรึงเครียดแล้วก็ซับซ้อนมากในความคิดณเวลานั้นแน่นอนครับฝั่ง American Dream เนี่ยเดลาโฮยาครองใจอยู่แล้วครับส่วนชาเวสอันนี้อีกฝั่งนึงเลยครับวิธีการแนวคิดการใช้ชีวิตแตกต่างจากเดลาโฮยาเขาภาคภูมิใจในความเป็นเม็กซิกันของตัวเองครับไม่พูดภาษาอังกฤษเลยด้วยซ้ำครับต้องภาษาสเปนเท่านั้นและเหมือนกับว่าเขากลายเป็นตัวแทนของชาวเม็กซิกันท้องถิ่นอย่างแท้จริงอีกหนึ่งอย่างก็คือลึกๆแล้วครับมันยังมีความรู้สึกการโดนแบ่งชนชั้นเกิดขึ้นระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกมักจะมีคำดูถูกดูแคลนครับกับบรรดาพวกเม็กซิกันทั้งหลายแหละมันจึงมีวลีของคำว่า Mexican job ก็คืองานแบบระดับล่าง dirty work อะเนี่ยงานที่ทำความสะอาดล้างจานซักผ้าก่อสร้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยเป็นงานของพวกเม็กซิกันนี่คือ Mexican job มันถูกกดทับอยู่ตรงนั้นครับมันเป็นเรื่องของการแบ่งชนชั้นที่เหมือนรอเวลาประทุขึ้นมาเฉยและถ้ามองไปที่ความแตกต่างของทั้งสองคนเนี่ยนะครับเดลาโฮย่าครับแม้ว่าจะเติบโตมาในชุมชนเม็กซิกันใน แอล เอ ครับแต่แนวความคิดหรือว่ารากเหง้าของเขาเนี่ยมันโดนโละทิ้งไปหมดเลยครับเขาเดินมาในทางของชาวอเมริกามากกว่า เป็นนักมวยต้องโด่งดัง present ตัวเองให้มันถูกจังหวะ กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ขณะที่ชาเวสมาแบบนักชกอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ห่วงเรื่องของภาพลักษณ์หรืออะไรต่างๆนานาซึ่งตรงนี้แหละครับมันอาจจะถูกแบ่งแยกได้ว่าทำไมคนท้องถิ่นเม็กซิกันถึงดู happy กับชาเวสมากกว่าออสการ์ เดลาโฮยาซามูเอล เรกันยาโดยังขยายความเรื่องนี้ต่อนะครับบอกว่าเดลาโฮยาเนี่ยเป็นต้นแบบของ American Dream เลยครับแล้วเขาก็ไม่ค่อยสบอารมณ์มากนะที่โดนแฟนเม็กซิกันเนี่ยโห่และไม่ยอมรับซึ่งเขาก็มักจะสวนกลับด้วยแนวความคิดประมาณว่าแล้วทำไมล่ะคุณจะให้ผมอยู่แต่ในกระท่อมไปตลอดชีวิตเลยหรือไงทำไมไม่ยอมออกไปหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองล่ะมันแตกต่างในเรื่องของความคิดครับและถ้าคุณไปถามฝั่งของชาเวสเรื่องนี้มันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นครับในการแบ่งข้างเพราะชาเวสประกาศเลยครับว่าผมคือสายเลือดและเป็นชาวเม็กซิกันตัวจริงส่วนเขาก็คือออสการ์ เดลาโฮย่าเนี่ยไม่ใช่เขาเป็นคนอเมริกันไปแล้วพอถึงวันชกครับจริงๆไฟนั้นมันก็ไม่ได้ว่าโอ้โหสูสีหรือใกล้เคียงขนาดนั้นนะครับเพราะด้วยความสดกว่าใหม่กว่าครับเดลาโฮย่าทำผลงานได้ดีกว่าชาเวสออกหมัดหนักหน่วงแล้วก็น็อกชาเวสตั้งแต่ยกที่สี่ซึ่งหลักๆมันก็มาจากผลพวงของการถูกแบ่งฝ่ายแบบนี้แหละครับเดลาโฮย่าพยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้เขาเต็มที่ในการซ้อมมากไม่แตะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยตลอดสามเดือนก่อนชกเพื่อความยิ่งใหญ่ครับซึ่งเขาให้สัมภาษณ์ถึงไฟนั้นนะครับตอนชกเนี่ยเดลาโฮย่ามองเห็นว่าชาเวสนั้นแผลเปิดแล้วครับแต่ก็พยายามใจเย็นโฟกัสกับณปัจจุบันไว้ก่อนแม้ว่าชาเวสเนี่ยจะเป็นไอดอลของผมครับแต่งานของผมคือต้องชนะเขาให้ได้ต้องน็อกเขาให้ได้และเขาก็ทำได้สำเร็จหลังจากนั้นก็มีการป้องกันแชมป์ครับและหนึ่งในนั้นคือการย้ำแค้นชาเวสได้อีกไฟต์หนึ่งครับในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และยังมั่นคงในแนวทางเดิมครับเขากลายเป็นยอดมวยอย่างที่ถูกวางแผนงานกันเอาไว้อีกด้านหนึ่งเขาก็กลายเป็นโกลเด้นบอยของจริงครับหลังจากเริ่มต้นด้วยการเป็น Pretty Boy มาเพราะในปี สองพัน ครับก้าวมาสู่วงการบันเทิงออกซิงเกิลเพลงของตัวเองครับที่ชื่อว่า Run to Me แน่นอนครับเนื้อร้องนั้นเป็นภาษาอังกฤษล้วนแล้วก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งด้วยชีวิตส่วนตัวของเขาก็หรูหราใส่สูทราคาแพงพูดคุยแบบนักธุรกิจเวลาว่างออกไปตีกอล์ฟเพิ่มเติมโอกาสของตัวเองไปเรื่อยๆมันเป็นแบบนั้นมาเสมอมาครับจนถึงทุกวันนี้ซึ่งเขาก็ยังสงสัยในเรื่องเดิมๆครับแม้ว่าไอ้ไฟดังกล่าวมันจบไปนานมากครับเพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นจุดที่ทำให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันละเอียดอ่อนมากครับการเติบโตหรือแนวความคิดมันคนละอย่างกันเดลาโฮย่าให้สัมภาษณ์บอกว่าการชกครั้งนั้นมันทำให้สงสัยครับสงสัยว่าผมเองเนี่ยเป็นใครกันแน่ตัวตนและรากเหง้าของผมหายไปในอเมริกาก็ไม่น่าใช่เพราะผมมีเชื้อสายของเม็กซิกันไหลเวียนอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ที่แน่นอนครับผมภูมิใจในความเป็นอเมริกาประเทศที่ทำให้ผมมีทุกสิ่งอย่างในตอนนี้ไฟนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากครับผมรู้สึกกดดันเพราะมันคือการปะทะของวัฒนธรรมครั้งใหญ่ผมถูกมองว่าเป็นตัวร้ายเพราะดันมาเกิดที่อเมริกาส่วนชาเวสเป็นพระเอกเพราะเป็นเม็กซิกันคิดดูแล้วกันครับตอนที่ผมชนะคนในครอบครัวเนี่ยยังมาบอกเลยครับว่าแกไปชนะฮีโร่ของชาติได้ยังไงแกมาชนะฮีโร่ของเราทำไมวะเดลาโฮย่าบอกนี่ขนาดคนในครอบครัวเนี่ยยังหงุดหงิดชัยชนะของผมเลยที่สุดแล้วมันคือเรื่องของช่วงจังหวะเวลาด้วยครับณเวลานั้นความชัดเจนของชาเวสมันคือตัวตนของเม็กซิกันอย่างแท้จริงครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เดลาโฮย่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนึงครับที่อพยพมาและเติบโตอยู่ในอเมริกาและแนวความคิดหรือวิธีการหรือการวางแผนอนาคตของตัวเองมันอาจจะอิงแอบไปทางสหรัฐอเมริกามากกว่าซึ่งไม่ผิดอะไรครับไม่ผิดอะไรเลยครับแต่พอมา ถูกจับให้มาเจอกันครับ มันก็สามารถเกิดช่วงเวลาที่มันต้องแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกัน ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหน แค่นั้นเองครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะออสการ์ เดลาโฮย่าก็ยังพูดเหมือนเดิมครับว่าเขาไม่เคยไม่เคยเกลียดสายเลือดเม็กซิกันของตัวเองเลยครับ ภาคภูมิใจด้วยซ้ำไป กับการที่มีสายเลือดเม็กซิกันอยู่ในตัว และการได้ขึ้นชกกับฮีโร่ของเขาเองนะครับ มันอาจจะเป็นชะตากรรมก็ได้ครับที่เขาต้องมาเจอกับฮีโร่ของคนทั้งชาตินั่นคือ Julio César Chávez บนเวทีมวย แต่สุดท้ายมันคือการผลัดเปลี่ยนนะครับจากยุคเก่าสู่ยุคใหม่เดลาโฮย่าบอกว่าไฟต์นั้นเนี่ยทำให้เขาเติบโตขึ้นครับและก้าวขึ้นสู่ความนิยมอีกระดับหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วในตัวของเขาเองในสายเลือดของเขาเอง มันก็ยังมีเม็กซิกันอยู่เสมอมาอยู่แล้วครับนี่ครับเรื่องราวของนักชกในยุคปลาย เก้าสิบ ต่อ สองพัน ผมว่ามันก็มีเสน่ห์มีมุมมองบางอย่างที่น่าสนใจแฟนๆในยุคนั้นจำไฟต์นี้กันได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ